Exciter มีอาการสตาร์ทมือทำงาน แต่ว่าเครื่องยนต์ไม่หมุนมันจะเกิดมาจากสาเหตุอะไร และก็มีเสียงดังอย่างที่ทุกท่านได้ยินนะครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับทุกท่านนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เสียงเครื่องที่ดังที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้มันช่างเหมือนอาการรถน้ำมันเครื่องแห้งซะเหลือเกินนะครับ อันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำการปล่อยน้ำมันเครื่องดูว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม เอานะครับ เมื่อเราทำการปล่อยน้ำมันเครื่องออกมาก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะ100 คันจะมีอยู่แค่1คันนะครับ ที่มีน้ำมันเครื่องในพื้นที่นี้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกท่านเป็นปกติแล้วล่ะ นั่นหมายความว่ารถคันนี้เครื่องดังแน่ๆเติมน้ำมันเครื่องลงไปควันไหลชัวร์ๆเลยแหละนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนของการหาปัญหาว่าทำไมไดสตาร์ท ทำงานแต่เครื่องยนต์ไม่หมุนเครื่องยนต์มันก็เลยสตาร์ทไม่ติดสิ่งที่เราสันนิษฐานได้นั่นก็คือ อันดับแรกเลยรถตระกูลเนี้ยนะครับตระกูล 150 ซีซีของ Yamaha เนี่ยนะในรุ่นเก่าๆมักจะมีปัญหาเรื่องของน็อตยึดวันเวย์น็อตยึดวันเวย์ขาดนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะต้องทำการถอดล้อแม่เหล็กจานไฟนะในขั้นตอนของการถอดล้อแม่เหล็กจานไฟเป็นไปได้ยากมากๆเลยถ้าหากว่าคนที่ไม่ใช่ช่างจะทำเองนะปัญหาของปัญหาก็คือปลายเพลาตรงเนี้ยเวลาที่เราใช้ตัวดูดจานไฟเนี่ยดูดออกมาปลายเพลามักจะแตกมักจะบานนะครับสำหรับรถคันนี้เมื่อ3 ปีที่แล้วเราได้ถ่ายทำคลิปในการผ่าเครื่องของรถคันนี้ไปเพราะว่าเขาไปเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงเทียมมามันดังทีนี้ปลายเพลาข้อเหวี่ยงแท้เนี่ยนะครับตัวเพลาข้อเหวี่ยงแท้เขาก็ตีบานแล้วเขาก็เปลี่ยนทิ้งเอาของเทียมใส่นั่นแหละนะครับทุกท่านนะเราก็เลยมาแก้งานให้นะครับก็หายไป3 ปีนะทีนี้ปัญหาก็คือไดสตาร์ทหมุนแต่ว่าเครื่องยนต์ไม่หมุนมันจะเกิดมาจากสาเหตุอะไรแต่เราก็คร่าวๆเดาสันนิษฐานไว้ได้แล้วล่ะนะ ส่วนหนึ่งเราดูจากน้ำมันเครื่องเราสันนิษฐานได้นะ ที่มันดังมาจากเรื่องของน้ำมันเครื่องแห้งแน่ๆเพราะว่ามันสึกหรอนะครับในชุดวันเวสตาร์ทนะครับในขณะที่เราสตาร์ทแล้วมันดังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดวันเวนะครับแขนเพลาข้อเหวี่ยงที่เฟืองสตาร์ทมันสวมอยู่นะมันสึกมันดังเลยแหละนะครับทุกท่านเอาทีนี้มาพูดถึงเรื่องของตัวดูดนะ ตัวดูดเราก็สร้างขึ้นมาเองนะถ้าใครจะซื้อมันก็มีขายแต่ว่าเวลาที่เราไปซื้อมาเวลาเราดูดเนี่ยมันจะโก่งขึ้นเป็นหลังเต่ามันก็เลยดูดไม่ออกถ้าใครไปซื้อมาแล้วมันดูดไม่ออกให้เชื่อมดามนะให้มันแข็งนะอย่าให้มันยกตัวเฉพาะตรงกลางนะครับอันนี้เวลาเราดูดเราก็ขันเข้าไปค้อนใหญ่ๆกระแทกนะอยากให้ดูคลิปให้จบนะ เพราะว่ามันมีเทคนิคอยู่ในขั้นตอนของการดูดเนี่ยดูดยังไงไม่ให้ปลายเพลาบานนะครับอันนี้ออกแล้วนะออกแล้วต้องบอกไว้ก่อนนะหลุดแล้วนะ ตรงนี้ของบ้านๆของที่เราสร้างเองมันก็สามารถใช้งานได้ตรงนี้ทำมาจากสเตอร์นะสเตอร์แล้วก็ตัดต่อเชื่อมนะก็ดามไว้เป็นอย่างนี้ไม่สวยแต่ใช้งานได้จริงนะ <laughs> นะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC เอานะครับเราก็ทำใช้เองแบบนี้แหละนะครับทำใช้เองได้เราก็ทำนะครับ ทีนี้ดูดีๆนะครับมาถึงขั้นตอนแล้วนะที่เราจะบอกนะเวลาที่เราดูดปลายเพลาเราเอาน็อตคาไว้แบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ปลายเพลามันบานไปเยอะกว่านี้เราจะใช้น็อตเป็นตัวคุมไม่ให้ปลายเพลาบานนั่นเองนะครับทุกท่านนะนี่นะครับส่วนใครจะถอดออกเนี่ยนะครับปลายเพลาจะแตกไม่แตกบานไม่บานมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละท่านด้วยนะครับทุกท่านนะเราเคยตีปลายเพลาบานนะครั้งแรกเลยที่เจอรถรุ่นนี้ปลายเพลาบานจริงนะครับแต่ครั้ง2ครั้ง3มาไม่บานแล้วนะครับทุกท่านนะอันนี้ถอดออกได้ตามปกตินะครับทุกท่านนะทีนี้หลังจากที่เราคลายน็อตออกมาแล้วนะนี่ นะไอ้เฟืองตัวนี้แหละที่มันทำให้มันดังนะครับมีอาการเสียงดังนะครับเพราะว่ามันสึกหรอมันไม่ราบเรียบแล้วก็แขนเพลาข้อเหวี่ยงนะมันจะเสียดสีกันกับลูกปืนนะครับมันจะมีลูกปืนเฟืองสตาร์ทอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยนั่นนะที่อยู่ข้างในนะครับตรงนั้นนะครับถ้า แขนเพลาข้อเหวี่ยงสึกยังไงก็ดังนะครับทุกท่านนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้มันสึกอยู่แล้วก็รู้ๆกันอยู่น้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับทุกท่านนะชุดนี้พังทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านสึกหรอทั้งหมดเลยนะ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราสันนิษฐานไว้นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือน็อตขาดไหมตรงนี้เช็คแล้วนะเช็คแล้วน็อตไม่ขาดนะน็อต3ตัวไม่ขาด นะครับแล้วทำไมนะครับน็อต3ตัวไม่ขาดแล้วทำไมมันสตาร์ทมือ เครื่องยนต์มันไม่ยอมหมุนนะครับคำตอบอยู่ตรงนี้นะ ปกติเรายกขึ้นเนี่ยไอเม็ดลูกปืนวันเวมันจะไม่หลุดนะอันนี้ เราถอดออกมามันหลุดออกมาแล้ว1เม็ด นั่นหมายความว่า สปริง กระปอกนำศูนย์เนี่ยกระปอกสปริงเนี่ยนะ มันเจอน้ำมันเหนียวเหนียวมันหนืดมันก็เลยไม่เด้งออกมานะครับ นั่นหมายความว่าไอชุดวันเวมันไม่ทำงานเพราะว่ามันไปเจอน้ำมันเหนียวเหนียวนะครับแล้วก็มันไม่เด้งออกมานะครับมันไม่ดันให้วันเวมันล็อกนั่นเองนะครับทุกท่านมันก็เลยมีอาการไดสตาร์ททำงานแต่ว่าเครื่องยนต์ไม่หมุนเนี่ยสปริงที่อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมมันหลุดออกมาบางส่วนแล้วมันเหลืออยู่แค่ตัวเดียวนะที่มันยังทำงานอยู่นอกนั้นมันไม่ทำงานแล้วนะครับมันก็เลย นั่นแหละนะอย่างที่บอกไปถ้าสปริงมันไม่เด้งออกมายังไงลูกปืนวันเวมันก็หลุดนะแต่ตัวที่มันเด้งมันไม่ยอมหลุดหรอกเรายกขึ้นไปยกมาเนี่ยจุดหนึ่งที่ทำให้มันดังก็คือเฟืองสตาร์ทตรงเนี้ยมันสึกหรอนะครับเพื่อนๆนะเอาละนะครับในคลิปนี้เราก็หาสาเหตุกันเจอแล้วเดี๋ยวก็คงต้องล้างประกอบกับนะครับคิดว่าลูกค้าคงไม่เปลี่ยนหรอกถ้าได้เปลี่ยนมันได้เปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงไปด้วยนะครับมันใช้งบประมาณเยอะน่าจะเอาแค่รถติดขับขี่ได้แต่เวลาสตาร์ทอาจจะมีเสียงดังมีดังแน่ๆแหละนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC เอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านครับ